วงศธรในนามน้องซันไม่ทองคำเจ็ด ออกรับใช้ ความสุขความพิรมสำราญด้านหน้าเวทีกับท่านผู้ชม นับตั้งแต่ฉากนี้เป็นต้นไป
น้องสันมาแล้วเสียงเจเจ้ากังวานน้องสันมาแล้วเสียงเจเจ้ากังวานสุขหรือไทยได้มาแสดงในงาน สุขหรือไทยได้มาแสดงในงาน มอบความสำราญให้เบิกบานชีวีแม่ยกแม่ยายคุณนายน้องพี่ชมหน้าตาดนตรีเป็นที่สุขใจ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพระเอกน้องซันไมทองคำหน่อยครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ย้อนรอยถอยหลังมาให้ความสนุกสนานด้านหน้าเวทีอีกครั้ง
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ
ติดตามในดาวตลกยงยุทธลูกหยีดาวตลกลูกกบเคโล
รักสันในน้อยขอให้รักนานๆรักสันในน้อยขอให้รักนานๆนำลิเกไทย ความสำราญ นำลิเกไทยมาให้ความสำราญรื่นอารมณ์เบิกบานแรงรื่นชื่นอุรา มอบความสุขใจ ให้พี่น้องทั่วหน้า รักสันหน่อยนะ ขอให้รัก นานนาน
รักอยู่แล้ว ไม่งั้นไม่มากันเยอะขนาดนี้หรอก ฝากไว้เป็นกำลังใจครับนี่พระเอกน้องซัน พระเอกดารานักร้องทางช่องเวิร์คพอยต์เราฝากติดตามน้องด้วย นะครับ แล้วก็ซิทคอมครับเกไฟตลาดแตกเร็วๆนี้ ชมความน่ารักของน้อง
มาฮะ อวยพรขอซะเลยฮะ
เดี๋ยวน้องซันอวยพรให้ฟังขอเสียงให้น้องซันแก้หนาวหน่อยเร็ว
และอีกไม่นานนี้ รับชมผลงานจากน้องซันทางไทยทีวีสีจ้องเจ็ดกดสามห้า ปล้นครั้งสุดท้ายละครหลังข่าวนะครับอีกไม่นานเกินรอ
โอ้ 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 โอ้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  ลิเกยุคใหม่ฝากไว้ทุกท่านช่วยเชียร์น้องสันนะช่วยดันให้ดีละจันดองสินไทยละคงไว้น้องพี่ ถ้ามี เอฟ ซี ยิ่งมีแรงใจสืบสานงานต่อจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ไปตามกระแส โดยแพ้นี้เฮ้ยอย่าเพิ่งคิดเซละลิเกของไทยอนุรักษ์กันไว้ ช่วยกันปราณีฟังให้เพลินเพลินให้เห็นนับเงินพันล้านรวยรถรวยบ้านให้ท่านเป็นเศรษฐีครอบครัวสุขสันต์สุขเกษมเปรมปรีโรคภัยไม่มีไอ้สุขสีปรีดาน้องสันไม่ดังละหนทางยังไกลขอฝากเอาไว้เถิดนะแม่จ้าไม่ลืมพระคุณที่เกื้อหนุนสันมาแม้จะดัง คำฟ้า ขอสัญญา จะไม่ลืม พระคุณนะ
ใครตบมือดังก็ตังเต็มครับ